สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับ ไม่ได้รีวิวนานนะครับ โอเคครับ วันนี้มาเจอกันปลาก็หน้าหนาวเนาะ แถวอีสานก็หนาวแล้วนะครับ ก็ไม่ถึงกับหนาวมากหรอก ประมาณตอนกลางคืนน่าจะประมาณตอนนี้ สิบเก้า ยี่สิบ องศานะครับ กลางวันก็ประมาณ ยี่สิบ ปลายๆ สามสิบ ต้นๆนะครับ โอเคนะครับ ปลานะครับหลักๆก็สายกัดก็ยังพอเหลือให้เล่นนะครับ นิดหน่อยนะครับ ส่วนมากจะเป็นอีสานทรงเครื่องนะครับ เยอะนะครับ โอเคครับ เรามาดูกันเลย อันนี้คือผมเปิดไว้แล้วนะครับ ฉะนั้นมันจะไม่ค่อยพองเท่าไหร่นะ โอเค ดูคร่าวๆนะครับ ดูคร่าวๆ มันจะประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะส่งผมเลือกให้อย่างดีอยู่อยู่แล้วนะครับ อ่า อันนี้เป็น อ่าดูบุรีรัมย์เนี่ยผมจับขึ้นมาแค่สองตัวนะครับ อ่าดูนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวลอยมานะครับ นี่นะครับ เป็นบุรีรัมย์ดูฝั่งนี้ก็ได้ เดี๋ยวสักครู่นะครับ <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวให้มันมาก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นบุรีรัมย์นะครับ อ่า ตอนนี้มีแค่สองตัวนี้นะครับ เหลือแค่สองตัวนะครับ ครับ ส่วนต่อไปครับก็จะเป็น ถ้าเป็นพวกอีสานทรงเครื่องนะครับ มันก็จะมีอยู่ประมาณ สามสี่ บ่อนะครับ อ่ะ ดูคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวให้มันพองก่อนนะ หาตัวไหนที่มันพองก่อนนะครับ นี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวตัวนี้ นี่ครับ อันนี้เป็นอีสานทรงเครื่องครับผม นี่ครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อีสานทรงเครื่องนะครับ สวยนะครับ รายละเอียดดีมากนะครับนี่ นี่ สวยทุกตัวนะครับ อีสานทรงเครื่อง คือหลักๆมันจะเป็นอีสานทรงเครื่องซะเยอะนะครับ เนี่ย เกือบ เกือบทั้งหมดนะครับ อีสานทรงเครื่องนี่นะ มีแต่ตัวแบบนี้ครับ ครับผมก็จะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ มันบ้านผมอยู่ติดถนนนะครับ <laughs> กลางหมู่บ้านนะครับ นี่ครับ นี่ตัวนี้สวยมากนะครับ ดูดูดู เครื่องใหญ่มากนะครับ นี่นะครับ อีสานทรงเครื่องนะครับ เครื่องใหญ่ๆ หางกลางๆนะครับ นี่นะครับ ก็มันหลักๆมันก็จะประมาณนี้ครับ อีสานทรงเครื่อง คือถ้าผมถ่ายแบบหลายๆตัวอย่างนี้แบบ มันก็คล้ายๆกันหมดนะครับ มัน มันจะเป็นแทบจะเป็นบ่อเดียวกัน แต่ว่ามัน มัน มันคนละบ่อนะ มันมีอยู่สี่บ่อนะครับ อีสานทรงเครื่องนี่ ครับผม นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ มันจะคล้ายๆกันนะครับ อือฮึ เกรดพ่อแม่แชมป์นะครับ พวกนี้ผมซื้อมานะครับ ซื้อ ซื้อ ซื้อมาทำนะครับ เพราะว่าของผมปีก่อนนะ มัน มัน มันหลุดนะครับ <laughs> ผมคายหมดนะ ผมลืมเอาไว้ทำนะครับ พอจะทำแล้วไม่มีก็เลยต้องได้ซื้อนะครับ นี่ครับ นี่ หลายตัวนะครับ ก่อนที่จะส่งเนี่ยผมก็จะเลือกให้อยู่แล้วนะครับไม่มีจะให้ไม่มีตำหนินะครับทุกทุกตัวที่ออกจากผมนะครับถ้าเป็นสายสวยงามเนี่ย ครับผม อันนี้ผมเปิดไว้ตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ <laughs> ลืมปิดนะครับอ่า อ่าประการนะครับใครอยากได้เนี่ยอีใบ กะเพราน้ำนะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับ บอกผมด้วยว่าจะเอาใส่โหลขนาดไหนนะครับ อันนี้ผมขายนะครับชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับมันก็จะได้ประมาณ สิบกว่ายอดนะครับสิบกว่าที่ใส่โหลได้ประมาณสิบยี่สิบอันนะครับ อือฮึผมก็จะให้ประมาณ ยี่สิบกิ่งนะครับยี่สิบยอดนะครับ อือฮึรวมส่งนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ไม่แพงไม่แพงผมซื้อมาสิบอัน สองร้อยกว่าครับสิบอันเล็กๆไม่สวยแบบนี้ด้วย ของผมมีแต่แบบนี้เลยนะครับ อ่าฮะเอาไปปลูกได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเอามาใส่อย่างเดียวมันออกรากอย่างนี้ก็ไปปลูกหรือมันแบบนี้เลยก็ไปปลูกเลยก็ได้ครับถ้าแบบ เออเรายังไม่มีปลากัดก็ซื้อไปปลูกไว้พอแบบหน้าปลากัดก็ได้ตัดใส่เลยนะครับ สวยนะครับเนี่ยเห็นไหมเอาใส่มันก็จะมีรากแบบนี้นะเห็นไหมมันก็จะมีรากออกมา ถามว่ามันต้องใส่อันนี้แบบนี้นะเพื่อ ถ้าใส่แบบปิดสนิทเลยมันก็อยู่ได้อยู่แต่มันแต่มันจะเหลืองเร็วนะครับแต่ของผมเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณสองเดือนนะครับสองสามเดือนนะครับ กว่าจะได้เปลี่ยนครั้งหนึ่งหรือถ้ามันไม่สวยเงี้ยเราก็เปลี่ยนครับของผม ของผมแต่อันนี้นะประมาณสองเดือนแล้วครับนี่ ครับผม อ่าสายทางนี้ประมาณนี้เนาะ ครับส่วนทางนี้นะครับก็จะเป็น อันนี้ตัวเมียบุรีรัมย์นะครับนี่เห็นไหม ก็เอาขึ้นมาฟอร์มให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนพวกนี้นะครับก็จะเป็น ตัวเมียบ่อแปดตัวเมียบ่อสามสิบเอ็ดนะครับนี่ยังเหลือนะครับผมก็เอาฟอร์มไว้คือด้วยตัวผมเองแหละครับฟอร์มไว้เพาะด้วยนะครับใครซื้อผมก็ขายครับ พวกตัวเมียพวกนี้ตัวละห้าร้อยนะครับ บ่อแปดกับสามสิบเอ็ดนะครับ ครับผมส่วนอันนี้ตัวละร้อยนะครับเมียบุรีรัมย์นะครับนี่ โอเคนะครับ ส่วนพวกนี้นะครับก็จะเป็นพวกสายกัดนะครับ อันนี้เป็นบ่อสิบเอ็ดนะครับผมรื้อขึ้นมาเมื่อคืนแล้วก็เอาไปปล่อยส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันหน้าหนาวแล้วเนาะก็เอาเหลือไว้ประมาณนี้ครับ อ่าเดี๋ยวจะเอาขึ้นมาให้ดู มันเอาขึ้นมายากจังเลย นี่ครับนี่เราก็เอามาใส่ ขวดได้แบบนี้นะครับ ฟอร์มไว้นะครับ ใครสนใจก็ จะเทใส่ถุงส่งนะครับมันจะได้ง่ายนะครับถ้าเอาไว้ในบ่อมันกัดนะครับตอนนี้มันก็กัดแล้วแหละ ครับผม ส่วนทางนี้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นพวกอีสานทรงเครื่องเหมือนกันนะครับเห็นไหมที่ผมพูดเลยมันจะเป็นอีสานทรงเครื่องมันจะมีอยู่สี่บ่อนะครับผมมาขึ้นมาพร้อมกันเลยนะครับเห็นไหม เยอะมากนะครับ ที่มันมีเชื้อของบุรีรัมย์ด้วยก็มีนะผมมาผ่าบุรีรัมย์ก็มีนะครับ อ่าครับผม ส่วนพวกนี้นะครับก็จะเป็น สายกัดนะครับเนี่ยอันนี้เป็นบ่อสิบสองนะครับหางคอกมันนะครับเหลือสองตัวสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นบ่อสิบเจ็ดนะครับมีสองตัวนะครับ ครับผม อ่าฮะอันนี้เป็นพ่อปลาผมเนาะ ครับผมอันนี้ก็เป็นบ่อสามสิบเอ็ดนะครับนี่ มันจะไม่ค่อยเห็นนะมันมืดนะครับ นี่ครับอันนี้ตัวผู้บ่อสามสิบเอ็ดมันมีอีกอยู่นะครับอยู่ในบ่อยังไม่ตักขึ้นมาหมดนะ ครับอันนี้เป็นพวกสายกัดนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็น เอ่อ อีสานทรงเครื่องสีนาคนะครับนี่เห็นไหมสวยมากนะครับดู ที่มันไม่ค่อยพองแบบเท่าไหร่เพราะว่าผมเปิดไว้นะครับ นี่นะครับ สวยนะผมว่าสวยนะ พวกสีนาคนี่ครับสวยดี นี่ครับเครื่องใหญ่ๆนะครับ ครับ โอเค ส่วนพวกข้างล่างก็จะเป็นอีสานทรงเครื่องสีเขียวปกตินะครับเหมือนเหมือนกับพวกที่ในโหลใหญ่ครับ นี่ ครับส่วนพวกนี้ก็จะเป็น อ่าทรายกัดนะครับนี่ เอามาใส่ขวดไว้นะครับเดี๋ยวเพิ่งแยกมาเมื่อคืนนะครับนี่ โอเคอู้ตัวนี้สวยจังนี่ ตัวนี้นะ ตะเกียบยาวมาก นี่ครับมันมันคือถ้ารีวิวถ้าปลามันมีแบบสายพันธุ์มันไม่เยอะอะครับมันจะรีวิวยากเพราะว่ามันมันจะมันเหมือนกันหมดไงแต่ละโลครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้แหละนะครับ อันนี้เป็นสีหน้านะครับอ่าขอส่วนราคานะครับบุรีรัมย์นะครับตัวละสามร้อยไม่ต้องถามผมอีกก็ได้ครับ รวมราคามาเองเลย <laughs> และบุรีรัมย์ตัวผู้สามร้อยตัวเมียร้อยหนึ่งนะครับ ค่าส่งแปดสิบบาทนะครับ สรุปว่าคู่หนึ่งถ้าบุรีรัมย์มันจะตกไปสี่ร้อยแปดสิบนะครับรวมส่งนะครับ ส่วนอีสานทรงเครื่องนะครับตัวเมียหนึ่งร้อยนะครับ ตัวผู้สองร้อยนะครับ รวมสามร้อยนะครับ ค่าส่งก็ แปดสิบบาทนะครับคือค่าส่งเนี่ย ของผมนะครับคือสั่งกี่ตัวก็แค่แปดสิบบาทนะครับสั่งห้าตัวสิบตัวยี่สิบตัวก็แค่แปดสิบตัวเดียวก็แปดสิบครับ มันจะเป็นแบบเหมาๆเลยครับคือผมเอาไปหลายๆกล่องพร้อมกันเนาะ ครับผม ก็ประมาณนี้คือปลาหน้านี้เนาะแบบอันไหนตัวไหนที่มันไม่สวยมันไม่ได้อย่างนี้ผมก็ทิ้งนะครับ ทิ้งไปหลายพันตัวนะครับ ปีนี้เกือบหมื่นตัวนะครับ เอาไปปล่อยทิ้งนะครับ ครับผม ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับนี่แหละที่ผมบอกว่าผมไม่ค่อยได้รีวิว คือมันมีแต่ปลาสายพันธุ์เดียวไง ครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครอยากได้อะไรก็สอบถามเข้ามานะครับ ส่วนสายกัดบ่อที่ อ่าที่มีชื่อแต่ก่อนนะก็จะมีสองเหลือสองบ่อนี้นะครับ กับสามสิบเอ็ดนะครับสามสิบเอ็ดยังมีแต่ว่ามันตัวเล็กนะครับ พวกนี้ก็เล็กนะสิบเจ็ดก็เล็กนะครับ รอยเล็กมากห้าสิบหกสิบนะครับ แต่ตัวนี้น่าจะเจ็ดสิบแปดสิบอยู่ครับนี่ แต่ว่ามันเป็นยังเป็นปลาที่แบบประมาณนี้ บ่อสิบสองนะครับนี่ อันนี้เป็นบ่อพวกปลาเก่ง อันนี้เป็นปลาพวกแบบ เกรดกัดพันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย อันนี้พวกนี้ตัวละร้อยนะครับ บ่อ อ่า พวกสายกัดเนาะ เนี่ยพวกในขวดนะครับ ตัวละร้อยนะครับ ปกติผมขายร้อยห้าสิบนะครับ แต่มันหน้านี้มันหน้าหนาวเนาะ ผมก็เคยขายราคามันขายง่ายๆนะครับ ส่วนพวกนี้นะครับ ตัวละสองร้อยนะครับนี่ พวกบ่อสิบสอง สิบเจ็ด บ่อสามสิบเอ็ดนะครับ ครับผม อืม โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เออ ผมมีตัวเมียเอเลี่ยนด้วยนะ ใครอยากได้นะครับ นี่ ตัวละร้อยนะครับ ไข่ๆเลยนะครับนี่ อยู่ในนี้มีประมาณเจ็ดแปดตัวนะครับ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ <laughs> มันก็มีประมาณนี้แหละครับ เพราะว่าเนี่ยในสามชั้นเนี่ย มันก็มีแต่ปลาเดียวครับ มีแต่ อีสานทรงเครื่อง ถามว่าสวยไหม เนี่ยครับ ช่วงมันสวยๆเนี่ย ผมอยากให้ซื้ออ่าพวกอีสานทรงเครื่องเนี่ย พอแบบมัน เนี่ยครับ ผมอยากให้ซื้อตอนนี้แหละ เพราะว่ามันกำลังสวยครับ อีสานทรงเครื่องนี่คือมันเต็มฟอร์มมันแล้วนะครับนี่ ตัวเครื่องยาวๆแบบนี้นี่เห็นไหม ผมก็ว่า ตั้งแต่ผมเพาะปลามานะครับนี่ อีสานทรงเครื่องนี่ของผมนี่ ชุดนี้แหละนะครับ ชุดชุดสี่บ่อนี่แหละครับ ที่มันสวยที่สุดตั้งแต่ผมทำปลามาเลยนะครับ อีสานทรงเครื่องนี่ ดูสภาพดูทรงมันนี่ เรียวสวยไม่อ้วนนะครับ เครื่องใหญ่รายละเอียดดีนะครับ อ่า นี่ราคาก็ไม่ถือว่า แพงนะว่าสองตัวละสองร้อยผมซื้อมาตัวละหกร้อยเจ็ดร้อยผมยังซื้อเลยครับ ครับผม เนี่ยผมว่าชุดนี้แหละนะครับ ปลาอีสานทรงเครื่องเนี่ยมันกำลังสวยนะครับ ตอนนี้ ปลา ห้าเดือนนะครับสี่เดือนห้าเดือนสี่เดือนปลายๆนะครับ โอเค พอ ลูกค้าก็แบบ มันแปดเก้าเดือนนี้ค่อยมาซื้อครับ เนี่ย เหมือน พวกบุรีรัมย์อันก่อนอ่ะ แบบจนแบบมันแก่ค่อยมาซื้ออย่างเงี้ยมันมันก็แบบมันจะไม่สวยมันจะอยู่กับคุณได้ไม่นานนะครับ มันสวยอยู่กับผมพอไปอยู่กับคุณมันได้แป๊บเดียวนะครับ อ่าแต่พวกอีสานทรงเครื่องนี่มันกำลังสวยนะครับ ถ้าจะซื้อนะครับ อันนี้แนะนำนะครับ เป็นเป็นเชื้อที่ติดบุรีรัมย์มาก็มีนะครับ ที่ผมทำมานะครับ F ที่สี่นะครับ นี่พวกเขียวๆเนี่ยเห็นไหมครับนี่ มันจะมีติดบุรีรัมย์มาด้วยก็มีนะครับ มันมีบ่อหนึ่งครับที่ผมทำ โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ โอเคครับ ดูให้ ประมาณหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ ถ่ายคลิปแยกตัวไว้นะครับ ผมแจ้งไว้ก่อนนะครับ ดูคร่าวๆก่อนนะครับ คือออกจากผมคือปลาไม่มีตำหนิอยู่แล้วนะครับ ผมผมจะเลือกให้เองนะครับ บอกแค่ว่าอยากได้ตัวไหนอยากได้กี่ตัว เดี๋ยวผมจัดให้เองนะครับ เดี๋ยวผมเลือกให้นะครับ เพราะว่าถ้าจะให้ผมถ่ายทีละตัวละตัวมันเยอะนะครับ มันถ่ายไม่ไหวครับ